สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ สวัสดี เอฟ ซี อีหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง รวมไปถึง เอฟ ซี ช่อง YouTube แล้วก็ Facebook Fanpage ดีเจสาวน้ำยืน อีสานออนซอนเบิร์ดสุภูสุคนนะครับ มือกล้องอยู่ใสนะครับ มือกล้องพาลูกชายมาเปลี่ยน เปลี่ยนหลายอย่างเติบอยู่นะครับ พี่น้องเปลี่ยนกล่องกล่องโซล่านะครับ เปลี่ยนกรองอากาศนะครับ เปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่อง เปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับ แล้วก็มาให้น้องเพิ่นเช็คระบบต่างๆให้เนาะนะครับ <coughs> อยู่ปั๊มเชลนะครับ ปั๊มเชลนะครับ ก็เป็นสาขาที่มาใช้บริการประจำนะครับ นอกจากที่ศูนย์ก็จะมาหม่องนี่ละเนาะนะครับ เพราะว่าอยู่นี่ก็มีแต่ เอฟ ซี นะครับ มีแต่แฟนเพลงสมัยจัดรายการนะครับ นี่นะครับ นี่ก็ เอฟ ซี ตัวยงนี้เนี่ยนะครับ สมัยจัดรายการวิทยุนะครับ มีเสียนายเสียนายไปใส่ขึ้นซุมือนี่
อยู่ บายพาสวรินทร์ครับ
โอ้เสียนายอยู่ใบพัดวารินบ่
แม่นครับผม
ไม่ได้ไปหากันเลย นั่นกำลังเปลี่ยนกองโซล่านะครับอามานี่ก็ดูแลดีอยู่พี่น้องนะครับ นอกจากเป็นแฟนเพลงนะครับ โทรไปขอเพลงตอนจัดรายการวิทยุแล้วนะครับ ก็เมื่อกี้มีมีน้องอีกคนนี่นี่นี่มาใหม่พวกผู้นี่นี่แม่นมามาอยู่โดดแล้วบ่เหรอ
ก็จะย้ายมากครับ
โอ้แต่ยายตะกี้อยู่ไสนี่
แต่จะวนไปเรื่อยครับ
อ๋อวนไปอ๋อแสดงว่าวนวนไปคือเสียนายนี่ก็ไปวนไปอยู่พุ่นแม่นบ่
ไปนำสาขา แม่นครับผม
แล้วก็มีป๋าป๋านี่บ่ได้วนเนี่ยเนาะป๋านี่เนาะ
ป๋านี่เราเราหยุดครับมื้อนี้
แล้วเราชื่อป๋าอย่างเนี้ย
ป๋าวิชัยครับเราหยุด
ป๋าวิชัยเนาะ
ครับ
เราบ่ได้วนน้ำเขาได้เราอยู่นี่ตลอดเลยแม่นบ่
แม่นครับเพิ่นนี่บ่ได้วนครับประจำ
คนเก่าเนาะโอ้ยมันเป็นคนเก่า
ครับ
<laughs> พอดีน้องทักเมื่อกี้มื้อนี้บ่ได้ไปถ่ายคลิปสาวน้อยเพชรบ้านแพงบ่เนาะนะครับ ก็เลยถามน้องว่าเอ้าติดตามเบิ่งอยู่บ่นะครับ นี่อยู่อยู่เชลเชลสาขาใดนี่
อ่าสาขาวัดแจ้งครับ
สาขาวัดแจ้งเนาะ
ครับผม
กลางเมืองอุบลเลยอืมนี่นะครับ
แม่นครับ สาขาวัดแจ้ง
ปั๊มเชลสาขาวัดแจ้งกลางเมืองอุบลนะครับ นอกจากบริการน้ำมันแล้วก็ยังมีศูนย์บริการ
เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง
เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเนาะ
ครับ
นะครับ ดูแลเรื่องของเรื่องน้ำมันเครื่องแน่กรองโซล่ากรองอากาศ
ทุกอย่างครับผมที่เป็นเกี่ยวกับของเหลว
นะครับทุกอย่าง เกี่ยวกับของเหลวนะครับ ก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับ
น้ำมัน ครับ
ที่สำคัญก็คือราคานี่คือคือเป็นราคาที่ที่บอกได้เลยว่า ถ้าเข้าเข้าศูนย์เนี่ยเครื่องต่อเครื่องเลยพี่น้อง แต่ก็ใช้ของดีด้วยนะเนี่ยใช้ของคุณภาพใช้ของบริษัทหมดด้วยนะนะครับ
แม่นครับผม เป็นของเชลเลยครับ
อ่าใช่ใช้ของเชลเลยนะครับ แต่ว่าราคาก็คือผมก็สลับจะสลับกันเข้านะครับ เข้าศูนย์เถื่อหนึ่งแล้วก็กลับมากับมามาข้างนอกเถื่อหนึ่งคันมันเบิดการันตีแล้ว แต่ช่วงการันตีนี่เขาต้องต้องเข้าศูนย์ตลอดนะครับนี่
ครับผม
ช่างหมูเป็นบ่นี่
ครับผม
โอ้ช่างหมูนะครับนี่คันมาปั๊มเชลสาขาวัดแจ้งนี่ก็สิเห็นดอกนะครับทีมเพิ่นนะครับนี่ผู้นั้นพูดจ่อยๆนั่นไอ้หนูหน้าบ่ แม่นบ่นี่
ครับผม
แม่นไอ้หนูหน้าอยู่บ่นี่โอ้ใส่แมสไว้เอ้ยปิดบังความหล่อ <laughs> เอฟ ซี เราเป็นแฟนเพลงตั้งแต่ตอนจัดรายการแหละโทรไปขอเพลงนั่นแหละย้อนโทรขอเพลงกันว่าจึงเราได้มาใช้บริการประจำเลย
ครับ
เมื่อกี้ถามไอ้ายว่าเมื่อนี้บ่ได้นำไปถ่าย
สาวน้อย
สาวน้อยแม่นโอ้เป็น
ครับ
เอฟ ซี อยู่ที่นี่
ก็เบิ่งเรื่อยๆอยู่ครับผม
บ่
เบิ่งช่องนั้นช่องนี้แหน่เบิ่งไปเรื่อยแชร์ๆยอดกันไป
อืม โอ้แช่แช่ยอดกับตะกะเบิงเบิงหลายๆช่อง
ครับ แม่นครับผม ครับช่องหลักแหน่
ที่ถ่ายสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ครับเป็นช่องหลักของเพจเพิ่นแล้วก็หมุนเวียนกันไปนำ
โอ้
ครับผม
ช่องสาวน้ำยืนเนี่ย
เบิ่งคือกันครับผมติดตาม
เบิ่งคือกัน <laughs> ช่างหมู <laughs> เพิ่นถามเด้ผมจะงูว่าเพิ่นเป็น
ครับติดตามอยู่
เอฟ ซี เป็นมาโดนและบ่
ตั้งแต่พ่อแหลมไปอยู่กับบอสโจใหม่ๆพู้นครับ
โอ้
นำ นำเบิ่งพ่อแหลมก็เลยรู้จักสาวน้อย
โอ้ตะกี้
แต่กี้พ่อแหลมเลาเลาออกจากเสียงอีสาน
พ่อแหลมออกจาก เออ
ก็เลยว่าเลา เลาไปอยู่ไสน้อก็เลยลองค้นหาใน YouTube เนาะ
อืมอืม
ยายแหลมเสียงอีสานก็ไปขึ้นกับบอสโจ
โอ
ตั้ง้แต่เพิ่นถ่ายคลิปกันสองคนเพิ่นพู้นล่ะ
สายสองคนกับยายแหลม
แม่นครับผม
อันคลิปใดประทับใจในตะกี้สองคนเพิ่นน่ะนะ
โอ้ มันก็จักสิว่าจั่งใด
หลายคลิปเลย
แม่นครับหลายหลายคลิป
แต่ที่ตีตาอายตอนนั้นก็คือเพิ่นไปซ่อนหวกนำกันหมดจังได๋
แม่นครับ แม่นครับ อยู่ไอ้ อยู่หลังโดมเนาะ ตั้งแต่ แต่เพิ่นบ่ได้ซื้อโดมนะ บ่ได้เฮ็ดเป็นโดม
เออ เออ
ก็ยังเป็นไร่นาเป็นหยังอยู่พู้น
เออ
ครับ
ตะกี้เฮ็ด YouTube เออก็มีแต่คนว่าเราบ้าเนาะ
ครับผม
บ่โจ
ไปสองคน พากันไปสองคนไปทั่วทีปทั่วแดน
เออเอาไปเอามาแล้วซุมื้อนี้ป๊าด
เอาบ่อยู่ล่ะครับ
เอาบ่อยู่เลยบ่
แม่นครับผม เอาบ่อยู่
เบิ่งตั้งแต่พุ่นจนมาฮอดตอนนี้
ซุมื้อนี้ก็ยังเบิ่งอยู่ครับผม
ก็คืออีหล่าอุ๋งอิ๋ง
ก็แม่นครับ ก็ยังติดตามคือเก่า เบิ่งน้อง มัก มักเสียง มักอันนี้
โอ้
ได้ยินเทื่อแรกอยู่หลังร้าน ไปกับแม่เนาะ ไป ไปอยู่หลังร้านก็เลยว่า
เออๆๆเออ
โอ้ สาวนี่เสียงบ่ธรรมดาเด้อน้องเพิ่นว่า
โอ้
ครับ
ตอนเพิ่นไปออดิชันไปเทสเสียง
แม่นครับผม เสียงเพิ่นก็สิบ่ธรรมดา เอาบ่อยู่ดอกผมว่า
คนตัวน้อยๆ
แต่ว่าบ่ทันเห็นตัวจริง <laughs> เบิ่งแต่ในคลิป
บ่ทันเห็นตัวจริงวะนี่
ยังครับผม
โอ้ยอุบลบ่ค่อยได้มาเนาะสาวน้อยเนาะมาก็รอบนอก
แม่นครับ บ่ค่อยเข้าในเมือง
มื้อนั้นก็อยู่โรงสีโพธิ์เจริญพุ่นน่ะตาลสุมพุ่นน่ะ
ครับ
ในเมืองบ่ทันพักอยู่ไสนี่
ผมพักอยู่ในเมืองครับ
โอ้พักในเมือง
นั่งในเมือง
คันมีโอกาสไปเบิ่งเด้อคันอีหล่ามาในเมืองเด้อ
ครับ คันอยู่ใกล้กันก็มาอ้อมย้อนเอากัน
ถามอีหลีเบิ่งคลิปอีหล่าเคยให้นำนำอีหล่าบ่เคยให้นำอีหล่าอุ๋งอิ๋งบ่
มีคลิปใดน้อไห้อยู่เดะ มันก็บ่ไห้แบบมันไห้น้ำตาซึมเนาะ
มันออกมาเอง
แม่นครับ เหลือโตน
เฮ็ดบ่
เหลือโตน สั่วสิมาพ้อเนาะ สั่วสิมามี มีมื้อนี้เนาะ สั่วสิมาฮอดจุดจุดนี้ก็
อืม
เติบหนึ่ง
เห็นแล้วบ่เห็นในในในคลิปเราว่าบ้านใหม่เพิ่น
ครับ ครับ เบิ่งเบิ่งนำเพิ่นอยู่
อันเป็นคนเสี่ยงโชคอยู่บ่ช่างหมูน่ะ
ก็ลุ้นแหน่อยู่ครับ แต่ว่าบ่ค่อย
ได้นำเขาอยู่บ่ล่ะ
หนักหนัก
รถตู้นั่น
<laughs> บ่ครับผม
บ่ฮู้เพราะว่ามาทีหลังเนาะป้ายมาทีหลังเนาะ
งวดว่างหั้นแม่นครับ งวดว่างหั้นบ่ได้
แต่คนวงในอู้ยเขาเจ้าหมานกันว่าซั่น
ครับ
แล้วก็ช่วงอีหล่ามาใหม่ๆเด้ศาลแม่ฮันนี่เด้บ่ได้นำเขาบ่
ช่วงนั้นได้อยู่ครับผม
แน่
พอได้ พอได้ซื้อป่นซื้อแจ่ว
พอได้ป่นเนาะเออ
ครับพอได้ว่าถูกอะนะ
ก็ซื้อพอได้รุ่นเนาะ
<laughs> ซื้อพอพอได้ว่าถูก
โอ้ นี่ล่ะ
ครับผม
เป็น เอฟ ซี อีหล่าของแท้เลยเพราะว่าตามยายแหลม
แม่นครับนำไปเลย
มาอยู่กับบอสโจ
ครับ
จนมาเฮ็ดคลิปกับบอสโจใหม่ๆสองคน
ครับ
จนมาฮอดยุคอีหล่าอุ๋งอิ๋งเนาะ
แม่นครับผม
เป็นจะได้เบิ่งการเปลี่ยนแปลงของวงเพิ่นปีแล้วกับปีนี้หลังจากที่เบิ่งใน
ก็ ต่างต่างหลายอยู่ครับต่างหลายอยู่
ดังหลายแม่นบ่
แม่นครับผมแล้วก็ผู้อื่นๆเขาก็พัฒนาคือกันนะ
เออ
ก็คือบอสเลาว่าล่ะมันหยุดอยู่กับที่ไม่ได้เราต้องพัฒนาไปเรื่อย
อืม มัน
มันก็แม่นความเพิ่น
มันขี่หลังเสือเนาะ
แม่นครับผมมันสิมาย่ำ
ต้องพัฒนาอย่างเดียว
อยู่หม้องเก่ามันก็บ่แม่นมันก็ต้องไปเรื่อยครับ
แต่ว่ามาปีนี้เบ้ยแสงสีเสียงมันพูดแล้วนะ
ครับผม
เออสำหรับวงหมอลำเพื่อนเนี่ยบ่แม่นลำเลืองเด้เนาะ
ครับลำเพลิน
สำหรับลำเพื่อนนี่แต่กับลำเพื่อนมันก็ต้องอลังการอยู่แล้วแม่นบ่ล่ะ
แม่นครับเต้ยเสดิร์ดเนาะ
เต้ยอย่างเดียวเต้ยม่วน
<laughs> เบิดคืนสอดแจ้งเลยผู้ใดมีแรงสู้ได้ก็สู้สู้บ่ได้ก็นั่งเบิ่ง
เออเอาขอบคุณช่างหมูหลายๆเด้อขอบคุณหลายๆนี่เป็น
ครับผมครับ
เอฟ ซี สาวน้อยเบิ่งทุกช่องเพจหลักช่องหลักกับเบิ่งนะครับ
ครับ
อ่าช่องนอกช่องในเบิ่งเบิดนะครับมาแต่มีเวลานะครับที่สำคัญก็คือ
ครับว่าแต่ว่า
นำมาตั้งแต่ยายแหลมมาอยู่กับบอสโจใหม่ๆพุ่นน่ะคันคนเฮาบ่ฮักกันจริงนี่บ่ได้นำเบิ่งจนฮอดมื้อนี้ได้พี่น้อง
ครับ
เชิญชวนพี่น้องมาใช้บริการนะช่างหมู
ก็ยินดีต้อนรับครับทุกๆท่านครับถ้าถ้าอยากมาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องก็มาหาผมอยู่ปั๊มเชลก็ได้
อืม
ครับมีช่างท่าบริการหลายผู้หลายคนอยู่ครับผมเข้ามาเลย
หลายคนอยู่เนาะ
ครับผม
เมื่อใดช่างหมูบ่อยู่ไอ้หนูหน้าก็อยู่
แม่นครับ <laughs> มีผู้สับเปลี่ยนเวียนหมุนกันอยู่
ไอ้หนูหน้าบ่อยู่ก็ ในช่างรูปหล่อเฮานั่นน่ะ
ครับ
ช่างหนู
ครับแล้วก็อยู่
อันนั้นช่างหนูอันนั้นช่างหน้าร่วมกันเป็นช่างหนูหน้า <laughs> อยู่น้ำกันตลอดได้สองคนนี่ <laughs> ว่าท่านได้แยกกันไปใส่ <laughs> เราเสียหน้าเขาแยกไปไว้พูดแล้วนะครับสาขาวลินแล้วนะครับนี่
เขาบ่ให้ไปหรอกครับ
เขาไม่ให้ไปบ่เป็นจังได
ไปเฝ้าหลุม
เฝ้าหลุมนี่หลุม <laughs> เขาไม่ไปไกลดอกไอ้หนูหน้านั่นเออนิสัยดีนะครับช่างอยู่นี่นะครับเป็นกันเองพูดคุยกันเว้าโน่หัวมวลนะครับนี่เชลวัดแจ้งด้วยพี่น้องเด้อนะครับด้านหน้าเป็นศูนย์บริการนะครับเป็นปั๊มน้ำมันด้านในก็คือเป็นเนี่ยละนะครับเปลี่ยนถ่ายของเหลวทุกชนิดนะครับมีปัญหามาโหลดนะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ
เช็คเช็คตรวจเช็คเดินทางไกลก็ได้ครับผมผมเปลี่ยนกันสิไปกรุงเทพกรุงไทยจังซี่ก็
อืม ก็คือ
เข้ามาให้พวกผมตรวจเช็คให้ก็ได้คือกัน
ตรวจ คือก่อนเดินทางไกลทั้งๆที่เฮาไปไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องไปอย่างมาแล้วเฮามาตรวจเช็คได้
แม่นครับ แม่นครับ ครับผม
เบรกเบิกได้เบิด
ได้คือกันครับพวกน้ำหม้อน้ำพวกหยังจั่งซี้
เอ้ไอ้ไอ้เคยมาเปลี่ยนเบรกอยู่นี่แม่นบ่แม่นบ่บ่แม่นบ่แม่น
น่าจะน่าจะเปลี่ยนแต่น้ำมันครับ
โอ้แม่นแม่นเบรกคลัตช์ตะกี้เฮ็ดอยู่
ครับ
ตะกี้เบรกเบรกคลัตช์เฮ็ดนั่นเด้นั่นเด้เบรกคลัตช์เกียร์เฟืองท้ายโอ้โอ้เปลี่ยนน้ำมัน
ครับตะกี้เฮ็ดอยู่ ครับตัวนี้เป็นแต่ของเหลว
เออนี่ผู้ใดมีความรู้อะไรนี่เปลี่ยนน้ำมันน้ำมันเกียร์หรือน้ำมันเฟืองท้ายนี่แสนสองนี่
ครับ
จักบาทนี่รุ่นนี่
เป็นงบประมาณจักบาทได้ ประมาณพันพันแปดกลมๆเลยก่อน
เกียร์หรือเฟืองท้ายฮะ
เกียร์ครับ น้ำมันเกียร์ ถ้าเพื่อถ้าเฟื่องถ่าย
เท่าไหร่นะ
พันต้นต้น
พันต้นๆแม่นบ่ เขาเจ้าว่าเปลี่ยนศูนย์คือเก้าพันกว่าสินะ เปลี่ยนว่า
เกียร์ค่าแรงครับ
เอาเอา เดี๋ยวสิมาเปลี่ยนอยู่ดอกนะครับ เกียร์กับเฟืองท้ายนี่ สิได้มาเปลี่ยนอยู่นี่ก่อนนะครับก่อนเข้าศูนย์เขาเจ้าว่าเตรียมไปเลยประมาณเก้าพันคนว่า
มามานี่ก็ไปศูนย์เก้าพันมาหาผมก็ทีประมาณห้าพันบ่เกิน
เกียร์เฟืองท้าย หืม
น่าจะไม่เกินห้าพัน
ไม่เกินห้าพันใช่ไหมโอ้เอา
ครับ
นี่แหละเนาะประหยัดพอได้ค่าน้ำมัน เติมรถไปถ่ายอีหลาอุ๋งอิงสันโตลาเนาะ ขอบคุณหลายนะครับพี่น้องนะครับขอบคุณที่ติดตามเป็นกำลังใจ สิไปฮับลูกจะสิไปคุยธุระต่อนะครับ พบกันคลิปใหม่นะครับสวัสดีครับ